สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Team Frigid อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับของใหม่นะครับจาก D-LBT ศูนย์หนึ่ง นะครับ Lyrical Booster สายสีชมพูนะครับ ซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ในในการบรรยายในคลิปนี้นะครับก็คือผมฟิจิตโทฟูครับ
ผมฟิจิตฟูดี้ดีครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับสีชมพูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสายที่มาในชุดนะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นสายแวมไพร์หรือว่าสาย ghost ก็ได้นะครับ มาเจอกับบาสเตียนครับจะเป็นยังไงแล้วก็ไปชมกันได้เลยนะครับ
โอเคครับ เลือกไปก่อนไปหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทางฝั่งของคุณชัยวัฒน์นะครับผม จะได้ไฟบุกก่อนนั่นเองนะครับ สำหรับทางฝั่งของสีชมพู นะครับผม ตรงนี้ก็เปลี่ยนมือกันไปครับผม แลกกันสามฮะ
ก็ทางสังเกตใบเริ่มก่อนเริ่มหลังเป็นแบบเป็นแบบใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
คุณวิลลี่ดี
ที่แจกในกิจกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก นี้เองนะฮะ แต่ว่าของเนี่ยจะเริ่มจัดส่งต้นปีเพื่อไม่ให้ค้าที่ไปรษณีย์นะครับผม ใครที่เข้าร่วมก็อย่าลืมนะฮะ เข้า turn จั่วครับสำหรับคุณชัยวัฒน์ฮะ ทิ้งครับผม อ่า ride แต่เปลี่ยนสายครับเป็นสายมณีครับผม skill น้องจะเกิดขึ้นตอนโดน ride ทับนะครับผม ผ่าน turn เลยฮะ
ก็ทางฝั่งของบาสเตียนครับก็ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมครับไลน์ๆก็รอโดนทับเหมือนกันครับแล้วไปแค่นี้ครับเช็คมาไม่มีอะไรนะครับ ทางฝั่งสีชมพูตกเป็นฮิวแล้วจบ turn ไปเลยครับ
เข้า turn ทางฝั่งสีชมพูฮะ เลือกใบทิ้งเลยฮะ และ ride มาครับผม วิลิสตาเกตสองฮะ แล้วก็ skill เกตหนึ่งฮะนำมือหนึ่งใบเข้า soul ครับผม ค้นหาการ์ดมณีนะผม จากกองฮะ ไม่เกินหนึ่งใบฮะ นำขึ้นมือครับผม แล้วเอาขึ้นมานะครับผมเป็นรูบี้ฮะ เราเล่นเลยฮะ counter blast หนึ่งครับผม จั่วการ์ดสองใบฮะ เลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบทิ้งฮะ แล้วนำตัวของรูบี้เข้า soul ฮะ แล้วตัวของเกรดสองฮะ เห็นเล่นออเดอร์ฮะ จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ แล้วลงมาหูบเลยฮะ เหล่าแก๊งผีน้อยฮะ ลงตัวของ อัลเซมาฮะ มาบูด้วยครับผม แต่คิดอยู่ว่าจะหูบเพิ่มเติมไหมฮะ สำหรับคุณชัยวัฒน์ฮะ ตรงเลนซ้ายนี่มีเอเลนอร์ ที่พร้อมตีแรงๆได้อยู่นะครับผม ในกรณีที่เจอต่อนะฮะ ในขณะที่ฝั่งเกตหนึ่งครับ ต้องการที่จะหูบฮะ อ่า ลงในส่วนของเฮลมิน่ามาฮะ เฮลมิน่าครับผม เมื่อลงสนามมาถ้ามี ghost ใบอื่นอยู่ที่ rear ฮะ เลือก rear guard หนึ่งใบฮะ บวกห้าพันได้ครับผม ยังไงดีฮะ เอาเฮมิน่าหวดก่อนเลยครับ หนึ่งหมื่นสามพัน แต่ตกมาเป็นตอครับผม heal heal trigger ฮะ heal ไม่ได้ก็จริงฮะ แต่ว่า โอ้โห ยืนสิบแปดฮะ Vanguard เจอเข้านะผม เพราะว่าข้างหลังนี่ ไม่ได้ boost แปดนะฮะ และไม่เข้านะฮะ เอาละฮะ จะตีไหมครับผม แลกกับ soul สองใบและ ตัวของเอเลนอร์เนี่ยไปอยู่ top deck เสียตัวตีนะฮะ ถ้ากด กินแป๊บหนึ่งแล้ว แล้วผ่านเลยครับผม
ก็เรียกได้ว่าทางฝั่งของบาสเตียนครับได้ heal trigger มาช่วยเบรกเกมนะครับสำหรับ deck ที่ มีการ์ดในช่วงต้นเกมน้อยนะครับ เกือบหนักเหมือนกันครับ แต่ว่าก็รอดมาได้นะครับที่อีกฝ่ายไม่ตัดสินใจกด skill นะครับ แล้วจังหวะนี้ลงไล่ลายเกรดสองมานะครับ skill เกรดหนึ่งเมื่อโดนทับนะครับโชว์เกรดสามสองใบแล้วเปิด top กอโอ้โหได้ลงมาเป็น perfect guard นะครับ แล้ว call เกรดหนึ่งลงมานะครับ ดูเหมือนว่าจะไปแค่นี้เลยนะครับ แล้ว Vanguard หัวเลยนะครับ แล้วเช็คมาไม่มีอะไรนะครับ เอาครับทางฝั่งสีชมพูตกเป็น trigger บ้างแต่จังหวะนี้เหมือนจะ รัก rear มากกว่า van นะครับ ให้พลังข้างครับ เชื้อเชิญให้ตี van มากเลยแล้วแล้วตี van แล้วก็ take รับ damage ไปเล่นเกมครับ มาดูกันว่า turn หน้าสีชมพูจะเล่นยังไงนะครับ แล้วผ่าน turn เลยครับ
ครับผมถ้าเล่นท่า full system ต้องใช้สองบาทฮะเลือกที่จะ โยนพลังให้ rear ฮะแล้ว ride มาเลยครับผม แต่ไม่มี skill อะไรนะฮะ อ่าลงตัวเกรดสามมาฮะ น้องตีสิบสองนะครับผม และเฮลมิน่ามา เชียร์ ตัวของหลัง van เลยฮะ อ่ะแล้วตัวของแอนเดลิซีนะฮะ ตีไปครับยี่สิบครับผม จังหวะนี้ขอหมื่นห้าฮะ ได้กาสองหมื่นมาเลยครับ และ skill ครับผม เมื่อจบการต่อสู้ฮะที่ถูก boost ฮะนำเข้า soul ฮะชี้หนึ่งตัวปัดบวกห้าพันฮะ อ่าแล้วตัวของเกรดสองฮะ soul blast สองฮะบวกหมื่นห้าครับผม ตีเสร็จไป top deck ฮะ ไม่ต่อนะผมไป top deck ครับคราวนี้ชัวร์แล้วครับผมว่าได้ได้น้องคนนี้แน่นอน แล้ว Vanguard หัวโจมตีครับผม สามหมื่นสามอ่าสามหมื่นสี่พันฮะได้มาครับผม counter blast ฮะจาก Vanguard ฮะกระโดดลงมาเลยนะครับผม เมื่อได้ normal ghost ฮะ และอ่าเกรดหนึ่งครับผม counter blast อีกนะฮะกระโดดลงมาเหมือนกันฮะและชี้หนึ่งคนนะบวกห้าพันฮะ และอีกสองได้ครับผม เป็นมันนีกับ Critical Trigger ฮะ Critical ให้ Vanguard ครับผม อันนี้ดีเลยฮะและ Power ให้กับตัวของเกรดสองครับผม และสอง dam ไม่ต่อฮะอ้าว โอ้แบบนี้แรงนะฮะ โอ้แล้วฝั่งนี้ครับผม สองหมื่นหกพันฮะ แล้ว take ไปอยู่ห้า dam ฮะ แล้วคุณชัยวัฒน์กดเลยฮะ โอ้โห หมด max ฮะ soul blast อีกสองบวกไปอีกหมื่นห้าฮะ โอ้โหสามหมื่นห้าพันฮะ ได้ พี จี มาเลยทีเดียว โอ้โห หนักหน่วงอยู่นะครับผม และไปอยู่ top deck ครับผม การันตีไม่ต่อฮะ และเรียบร้อยครับผมผ่าน turn ครับ
โอ้โหโดนวิ่งจากหนึ่งไปห้า damage นะครับ ยังดีที่ทางฝั่งของหัวหน้าหน่วยสามนะครับตั้งแต่ต้นเกมไม่ได้ใช้มือในการการ์ดเลยนะครับ เลยพอรอดมาได้นะครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นเกรดสามนะครับโชว์เกรดสามสามใบนะครับจั่วหนึ่งนะครับ แล้วการันตีว่ามีอีเดนในมือแล้วนะครับพอโชว์ไปนะครับเพราะงั้นก็ลงมาเลยนะครับ สอง counter blast หนึ่ง soul blast ครับแล้ว call unit เกรดสามลงมานะครับ และจั่วสองครับ จังหวะนี้ต้องจั่วหาขารับแล้วนะครับ ลงมาเป็นอัศวินดำนะครับเบียด perfect guard ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้ลงพี่ขวานซิ่งลงมานะครับเข้า soul ไปแล้วนะครับ ดูซิว่าจะบวกให้ทางไหนครับจะเน้นแรงหนึ่งข้างหรือว่ากระจาย damage ดีนะครับ แล้วเลือกบวกให้อีเดนนะครับ และ skill ของ Vanguard นะครับบวกให้เกรดสามในสนามนะครับ ใบละสองพันนะครับ เสียดายที่ใบด้านหลังยังไม่สามารถ boost ได้นะครับ เพราะงั้นฝั่งนี้ไปก่อนเลยนะครับ ได้การ์ดมาหมื่นห้าครับแล้ว Vanguard หัวโจมตีนะครับ ขอสองได้นะครับแล้ว first check มาเป็น front trigger ครับ แล้วโอ้โห second check มา double front นะครับ เพราะงั้นเข้าไปนะครับแต่น่าเสียดายที่ skill Vanguard จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเช็คไม่ได้เกรดสามครับ ก็ wave หายแรกกันหนึ่ง damage ไปครับทางฝั่งสีชมพูก็คำนวณ damage ง่ายก็ปล่อยไปยืนห้า damage เก็บสอง dam ไว้เล่นแล้วผ่าน turn เลยนะครับ
หลักคอ turn persona ไรฮะทางฝั่งคุณชัยวัฒน์ครับผม มีสอง dam ฮะ แต่ว่าบอร์ดเหมือนจะ bug ครับผม และเล่นมันนีฮะ น่าจะเป็นมันนีชี้เชียร์ห้าพันนะผมตะกี้นี้ถ้ามองไม่ผิด แล้วเหมือนจะเลือกหลังแวนฮะ แต่คิดคิดก่อนนะผม อ่าแล้วไว้เลนขวาเลยฮะ แล้วบิดตีเลยฮะ โอ้โห ตัวตีไม่มีฮะ รอกระโดดจาก top deck อย่างเดียวคุณชัยวัฒน์ฮะ วัดใจฮะ หรือถ้าเช็คโมก็ อาจจะทางฝั่งของบาสเตียนเนี่ยอาจจะไหลได้ครับผม และได้มาเป็น front trigger ฮะ กาดมาแล้วสองหมื่นฮะ และอีกหมื่นห้าครับผม สองได้ฮะ ได้เช็คมาฮะ เอ้า แล้วคราวนี้เป็นตัวของ โอ้โห เกรดสามครับ ตัวของไลไลฮะ แล้วเรียกไม่ได้เป็นแวมไพร์แล้วเป็น heal trigger ครับ ไม่ได้โดดเลยครับผม โอ้โห แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ แล้วเลนซ้ายตีเฉยๆฮะ ได้ heal trigger มาด้วยอันหนึ่งฮะ อื้อหือยังดีได้กาดเข่ามาสองใบแล้วผม แล้วผ่านเธอเลยครับผม
ก็เรียกได้ว่าทั้งคู่เป็น deck ที่หวังเช็คเพื่อเล่นท่านะครับ แต่กลายเป็นว่าทั้งทางฝั่งบาสเตียนแล้วก็ทางฝั่งของแวมไพร์เนี่ยเช็คไม่ออกเพื่อเล่นท่าเลยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้เห็นอะไรกันเท่าไหร่นะครับสำหรับสอง turn ที่ผ่านมานะครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยว ก็ไปแค่นี้เลยนะครับ ทางฝั่งบาสเตียนครับ ไม่มีอะไรลงมาก็ บอร์ดเดิมๆครับ แล้วเลือก take ไปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แล้ว skill ของอัศวินนำตีนะครับ แรม soul charge นะครับ ชาร์จ normal ไปแล้วนะครับเป็นเกรดสามด้วยจังหวะนี้ Vanguard หวดได้เป็น perfect guard นะครับ แล้ว first check มานะครับ เป็น critical trigger ครับ ส่งคีย์แล้วก็พลังให้ทางฝั่งอีเดนครับ แล้วก็ขอเช็คเกรดสามเพื่อ stand ทำ wave แต่ว่าโอ้โหดันเช็คโมอีกแล้วนะครับ turn ก่อนก็เป็น double front แล้ว turn นี้เป็น double คีนะครับ อะไรกันครับเนี่ย แล้วอีเดนหวดนะครับ มาตีบวกห้าพันครับ ได้มาเป็น over trigger เลยนะครับ โอ้โหแล้วจบ turn ไปแค่นี้เลยนะครับ
แล้วทางฝั่งคุณชัยวัฒน์ฮะ เพอเหลือๆฮะ ไม่เผื่อตัวเล่นเลยฮะอ่ะแต่รอบนี้มีตัวเล่นครับผม มาแล้วครับ และโอ้โหเลนขวาตีเลยฮะ จังหวะนี้เชียร์ห้าพันให้ตัวเองไปก่อนนะผม ตีเสร็จจะกลับใต้กองฮะ แล้วเลนจะว่างครับผม ทำให้ตัวของแวนเนี่ย เรียกเพื่อนมาได้ฮะ แม้เลนซ้ายจะบั๊กฮะ อย่างน้อยสี่ wave ก็ยังดีฮะ ได้การ์ดมาครับผม ลงใต้กองไปเลยฮะ และแวนการ์ดขวดโจมตีครับผม จังหวะนี้ฮะ ยังไงดีครับผม แอบขาดยากฮะ มือเหลือประมาณสองใบแล้ว ทางฝั่งบาเตียนฮะ แล้วเลนซ้ายก็ยังเข้าปกตินะผมต้องหาวิธีการ์ดด้วยฮะ ยังไงก็ต้องขอ heal trigger นะครับผม หรือไม่ก็ over trigger แล้วฮะ จังหวะนี้ การ์ดยากนะฮะ โหแล้วการ์ดมาฮะ แล้วได้เช็คครับผม ได้เกรดสามฮะ โอ้โห แล้วคราวนี้ตัวของน้องอิงกฤษฮะลงมาได้หงาย dam ด้วยครับผม แล้วลงมาด้วย skill อย่างนี้ฮะ บวกได้ฮะ แล้ว skill ของตัวน้องเกรดหนึ่งที่ boost ฮะ soul blast สองจั่วหนึ่งฮะ และ heal trigger ครับผม โอ้แล้วตะกี้เหมือนจะการ์ดได้เข้าครับก็เลยออแวนไปเลยฮะ ได้ heal ด้วยฮะ และอีกใบหนึ่งไม่มีอะไรครับผม เนื่องจากเลนไม่ว่างแล้ว แล้วจบเกมที่เรียบร้อยฮะ ผู้ชนะเป็นฝ่ายของเด็กโกสนั่นเองฮะ หรือแวมไพร์ครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ show match ในคู่นี้นะครับ ที่เป็นการปะทะกันนะครับ ระหว่างของใหม่จาก clan สีชมพูนะครับ กับสาย Ghost หรือว่าสายแวมไพร์นะครับปะทะกับบาสเตียนครับ เรียกได้ว่าเป็น matchup ที่ทั้งสอง deck เนี่ยต้องวัดกันที่การเช็คนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสีชมพูสายนี้ในชุดนี้นะครับ คุณฟูดิดีครับ
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นสายที่ ถึงแม้ว่าตัวของเกรดสามเนี่ยจะเล่นเป็นแวมไพร์แล้วตัว main จะเล่นเป็น Ghost นะครับผมแต่สังเกตว่าหลายๆช่วงเกรดหนึ่งถึงเกรดสองเนี่ยทางฝั่งของคุณชัยวัฒน์เนี่ยจะเล่นเป็นในส่วนของมณี นะครับผมเพื่อทำการเก็บ soul นะฮะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าตัวตีหลักนะครับผมที่เป็นเกรดสองเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ soul blast ถึงสองกันเลยทีเดียวนะครับผม และมีประโยชน์นะฮะคนนั้นนะฮะซึ่งเป็นตัว key ตัวตีหลักกันเลยทีเดียวฮะสำหรับตัวของน้องเอเอเลโอนอร์นะครับผมเพราะว่าได้ทั้งบวกพลังนะครับผมและตัวของน้องเอเลโอนอร์เนี่ยจะกลับไปอยู่ที่ top deck ซึ่งทำให้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนฮะว่าจะ drive check ออกมานะครับผมเพื่อกลับมาเป็นตัวตีหนึ่งครั้ง นะครับเพราะว่าสำหรับตัว deck นี้นะครับผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากที่จะได้สอง blast นะครับผมเพราะอย่างในเกมที่ผ่านมาเนี่ยอ่าเรียกได้ว่าอีกฝั่งนี้ไม่กัก blast กันเลยนะครับผมทำให้มี blast เล่นค่อนข้างที่จะช่ำๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณชัยวัฒน์ฮะทำให้ตัวของ deck เนี่ยถ้าจะ run แบบ full system นะผมจำเป็นที่ต้อง drive นะครับผมเป็น Ghost เนี่ยสองใบนะครับผมเพื่อที่จะกระโดดออกมาอีกสอง wave อะไรประมาณนี้นะครับตีก่อนสอง wave ฮะแล้วก็หนีออกไปนะครับผม van ตีแล้วก็ drive ให้ได้ board board สอง wave นะครับผมเพื่อที่กระโดดออกมาและหลังจาก drive board เนี่ยถ้าจะเก่งๆสักหน่อยก็คือ drive trigger นะครับผม <laughs> เท่ากับว่าจะแรงมากๆเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ deck นี้เขาจะไม่ค่อยใส่ในส่วนของ front trigger กันนะครับผมเนื่องจากว่าก็ไม่รู้นะว่า front จะมาช็อตไหนคือถ้ามาช็อตหลังสุดก็จะดีไปนะครับผมแต่ถ้ามาช็อตแรกมันจะไม่มีใครได้พลังเอา นะครับผมก็เลยจะเลือกเป็นเน้น run ไปที่ตัวของ draw trigger แล้วก็ critical trigger เป็นส่วนใหญ่จะมากกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีตัวของน้องเอเลโอนอร์เนี่ยก็จะทำให้ ที่แน่ๆคืออ่าไม่ได้เรียงในส่วนของ top deck ไม่ได้โปรด top แน่นอนนะครับผมและอีกหนึ่งคนที่สำคัญใน deck นี้นะผมก็คือน้องอิงกฤษนะครับผมในการ drive check เนี่ยเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยนอกจากที่จะเชียร์ ห้าพัน ตัวเองแล้วเนี่ยถ้าหากว่าลงมานะครับผมจากที่อื่นนอกจากมือเนี่ยจะได้ counter charge ด้วยครับเป็นเรียกได้ว่าอาจจะเป็นวิธี counter charge เพียงอย่างเดียวของตัว main deck นะตอนนี้นั่นเองนะครับผมแล้วถ้าฝั่งของคุณโทฟูครับบาสเตียนที่เอามาเล่นในเกมนี้นี่รู้สึกจะได้เก่งเป็นพิเศษกันเลยทีเดียว นะครับผมคิดเห็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าในเกมนี้ครับหัวหน้าหน่วยสามนะครับทำได้ดีมากครับในฐานะของผู้เล่นแวนการ์ดนะครับแต่ว่าถ้าในฐานะของ deck บาสเตียนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ครับสำหรับการเช็ค double trigger ติดถึงสอง turn ใน turn ที่คิดว่าจะปิดเกมได้นะครับ ก็ตามสภาพครับ อย่างที่เห็นครับ
โอเคครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เลือกไม่ได้สำหรับหัวหน้าหน่วยสามนะครับผมก็สำหรับครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับผมในส่วนของ Membership ที่กดเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้พวกเราเข้ามานะครับผมที่ทำให้เราเนี่ย สนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่สำหรับท่านใดนะที่อาจจะไม่มีคุณคุณทรัพย์ในการสนับสนุนในส่วนของ Membership นะครับผมก็สามารถสนับสนุนพวกเราง่ายๆนะครับผมด้วยการกด subscribe นะครับผมหรือกดไลค์หรือว่าจะมาคอมเมนต์ก็ได้นั่นเองนะครับผมมันง่ายและคุณสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานะครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Games หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Games ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน